ของเลยค่ะหนังสนุกไหมเอ่ยวันนี้มาเปิดตัวอลังการมากเวอร์
วันนี้เรามาเปิดตัวโปรเจกต์ของ Marvel Studio
ใช่ค่ะวันนี้ก็มาเป็นตัวแทนของ Captain Marvel นะคะ
โอ
ก็
้
ขอฝากด้วยค่ะ ก็จะมีทั้ง โอ้เขามี ห้า เรื่องเลยค่ะ ห้ารสนะคะ ก็ดูได้ทั้งในโรงภาพยนตร์แล้วก็ดูในแอปพลิเคชันค่ะ ก็ขอฝากด้วยค่ะ
อืมส่วนตัวเราเองก็เป็นแฟน Marvel อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใหม่เชื่อว่าใครหลาย ๆ คนก็ต้องเป็นเนาะแล้วก็ดูกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใหม่ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่พอมาแล้วก็ตื่นเต้นมาก ๆ คือแค่เห็นตัวอย่างอะปล่อยวันแรกก็คือต้องรีบไปดูว่ามันจะเป็นไงเดี๋ยวคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่อง
อือฮึ อ่า ใช่ไหมเพราะ
ใช่ค่ะ
Marvel มันต้องมันมีการ
โหมันสุดยอดที่สุดแล้วก็แต่ละพลังแต่ละอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พัฒนาไปเรื่อย
อย่างแบบ Captain Marvel นี่ก็คือแบบ สุด ๆอะค่ะเหมือนมาแบบกอบกู้มาก
ๆอืม
ๆ ตอนจบคือมาช่วยแบบดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะปลื้มค่ะ
อ่า นี่คือจากใจแฟนคลับหนึ่ง
แฟนคลับหนึ่งค่ะ
แล้วก็เร็วๆนี้มันก็จะมี The Ant-Man
ฉายวันไหน
ใช่ก็ขอฝาก The Ant-Man ด้วยนะคะ ก็วันที่ สิบห้า สิบห้า กุมภาได้ดูกันค่ะ
ค่ะ
ฝากด้วยค่ะ
ใช่เนาะสนุกเนาะ
ใหม่ยังไม่ได้ดูเลย
<laughs> เราต้องรอไปดูชมพร้อมกัน
แต่ใหม่แต่ใหม่รับรองว่าสนุกแน่นอนแล้วก็
ช็อต feel
มันแน่นอน มันมันแน่นอน ใหม่จะไปดูพร้อมๆกับทุกคนค่ะ
เออ
ไปดูกับพี่เต๋อหรือเปล่า
คือ สิบห้า ไงคนไหนแบบไปวาเลนไทน์ไม่มีที่ไปไปดูหนังอ่า
ใช่ใช่
ตอนหนูมีที่ไปแล้วใช่
ใช่ใช่
แต่หนุ่มมีที่ไปแล้วใช่ไหมล่ะ
ไหมลูก
วันที่ สิบสี่ หนูมีมีงานค่ะ
เอาตอนกลางคืนน่ะดินเนอร์ได้ไหม
แล้วหนูจะเศร้าทำไม
เนี่ยเรารู้งาน เราเป็นงาน
ไม่ก็หนูบอกเขาวก่อนไง
อ่ะเหรอ
เออใช่
ใช่
<laughs> หนูลืมเหรอลูก
ข่าวก่อนหนูบอกว่าหนูวางแผนไว้แล้ววาเลนไทน์หนูจะไปไหน
ก็หนูบอกว่าหนูมีนาตอนนั้นแล้วก็เดี๋ยวตอนกลางคืนไม่แน่
ฝากฝากบอกน้อง
เอาหรอเหรอ
หนูมีของขวัญวาเลนไทน์ให้พี่ก้าวแล้วนะคะ
เออ
คือ
ผู้ชาย
เออ
ถาม
ไม่แต่ว่าของพี่เต๋อก็มีเหมือนกันใช่ไหมคะ
โอ้
พี่ก้าวชอบแน่เลย
อ๋อ
โอ้
แล้วของพี่เต๋อก็มีเหมือนกันใช่ไหมคะ
มีค่ะมี
ค่ะ
เตรียมเรียบร้อย
ดาวิเตรียมไว้ให้หมดแล้วค่ะ
เออทำไมเตรียมล่วงหน้านานเหมือนกันนะคะ
ใช่ใช่ โอ้ไม่มีเวลาไม่มีเวลาซื้อไงค่ะ ก็เลยต้องเตรียมไว้แบบ เจออะไรปุ๊บซื้อไว้ก่อน
อ่า
อ้าวมีหลายสิ่ง
แสดงว่ามีหลายสิ่ง
อุ้ย
อ้าว
เป็นวัตถุชนิดไหนคะ
เป็นวัตถุระเบิดเลยค่ะ
<laughs>
เป็นวัตถุชนิดไหนดีทำไมคำถามเป็นอย่างนี้
ไม่มันเป็นเป็นประมาณไหนเออ
มันเป็นรูปแบบไหนเครื่องประดับ
น่ารัก
ใดๆที่แขนที่มือที่ไหน
น่ารักเลย
น่ารัก
น่ารักเลย
น่ารักเลยเดี๋ยววันเดี๋ยวเดี๋ยว
คิตตี้แหละ
คิตตี้ให้เต๋อนะ
อ๋อ เอาพี่ก้าวเป็นของขวัญวันเกิดพี่เต๋
แป๊บนึงนะร้อนมากเลย
อ โอ้
อ่ะต่อต่อ
แล้วเธอจะเปิดเพื่อ
จะแรง
แล้วเธอจะเปิดเพื่อ
จะแรง
ฉันตกใจหมดเลยไม่
เอาเป็นว่าก็ speed
ตากล้องตกใจเลยนะเมื่อกี้เปิด
ตรงเนี้ยผู้ชายเยอะแต่แต่ตรงเนี้ย
เออ
กระเทย
ตัวแม่น่าเหมือนตัวพ่อ
แล้วตอน
อ่ะแล้ว
ตอนเมื่อกี้ตอนตอนรูดซิปลงอ่ะตอนรูดซิป
ต่อต่อต่อสิบนาทีของเราเดี๋ยวมันไม่จบ
ไม่ ไม่เป็นไรต่อได้ ตอนรูดซิปลงอ่ะตรงเนี้ยอืม
เออ
แต่แต่อย่างนั้นเนี่ยโอเคอยู่
เออถาม
เอออ่ะเดี๋ยวไม่จบสิบนาทีของเรา
อ่ะสรุปเรามีของขวัญยังไงให้พี่เต๋อ
เดี๋ยววันนั้นถ่ายให้ดูได้ไหมคะเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์เดี๋ยวเดี๋ยววันนั้นลงให้ดู
เออได้ค่ะแต่แค่แบบว่า อ่านสงสัยว่าทำไมแบบต้องมีหลายชิ้นหลายสิ่งอย่างนี้
อืม
เอ่อมันเหมือนเราเซตมาตรฐานนะคะ
อืม
อ่า
คือถ้าเราให้หลายชิ้นปุ๊บแปลว่า เขาก็ต้อง
เขาต้องใหญ่กว่าเดิมนี่เหรอ
ก็คือจะต้องการให้เขา up level ให้เรา
ใช่ค่ะ
เออ
อืม
เพราะว่านี่ปีที่ห้าใช่ไหมคะดอกไม้มันเล็กลงทุกปีทุกปีทุกปีเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ดาวิกาเป็นคนทำบุญหวังผลใช่ไหมคะลูก
ไม่ค่ะ
<laughs>
ไม่เลย
เป็นการบอกล่วงหน้า
ไม่อยากได้ให้ให้ล้อเล่นนะคะเมื่อกี้เป็นมุกคือให้ให้ให้ด้วยใจนะคะ
ไม่ใช่ใจ
คือของมันไม่ได้แพงอะไรเลยนะทุกคนมันไม่ใช่ มันไม่ใช่แหวนเพชรมันไม่ใช่อะไรเลยค่ะ มันเป็นของทำเป็นทำจากไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะราคาหลักร้อยเองค่ะ
อืม นะ
ที่ใหม่ให้อะค่ะ
เออ
แต่มันมีคุณค่าทางใจแค่นั้นเองค่ะ
แค่เราเป็นคนให้
อืมถ้าใหม่รู้สึกว่าไม่ต้องแพงอะค่ะ แต่แพงก็ได้นะพี่เต๋อแต่คือไม่ต้องแพงใช่ไม่ต้องแพงแต่ว่ามีความหมายอย่างเงี้ยมันน่ารักดีค่ะ
หมายถึงว่าของใหม่ใช่ไหม
อืม
ในทุกๆครั้งที่คู่เราเองเป็นคู่ที่แบบให้ความสำคัญกับ
วันสำคัญ moment ต่าง
การวันสำคัญและการการ give and take กันและกัน
ค่ะ give and take ค่ะ
มันมันดียังไงบอกบอกคนที่ไม่มีแฟน
อุ้ย
เจ็บ
แรงมาก
เลือดวีเปล่า
แรงมาก
เลือดกูมีนะ
ตัวแม่จะแรงเพื่อ
เออบอกคนโสดนะเขาเอ้ยมันดียังไงสำหรับคน
ไม่ต้องชี้มือนะที่กู
โอ้
ๆใจเย็น
คนที่คนที่เขาแบบเอ้ย give and take กันมันเป็นความรู้สึก moment ดี
มันมีความสุขแต่ใหม่อยากจะบอกว่าวันวาเลนไทน์อย่างเงี้ยค่ะ มันอย่างใหม่เองอะใหม่สั่งดอกไม้ใช่ไหมคะใหม่สั่งไว้สามช่อใหม่สั่งไว้ให้คุณแม่
ๆอืม อืม
สั่งให้พี่เต๋อ
อ่า
แล้วก็สั่งให้พี่ก้าว
อืม
อ่ะ insert ทางนู้นค่ะ
คือแบบว่าความรักไม่ใช่
คือเออใหม่ใหม่อยากจะบอกน้องๆทุกคนแบบว่าแฟนคลับใหม่ทุกคนละค่ะว่าที่จริงแล้วมันเป็นวันแห่งความรัก
ไม่ใช่
ซึ่งเราไม่จำเป็นจะต้องให้ แฟนหรือผู้หญิงผู้ชายก็ได้เราให้แม่เราก็ได้อะเพราะว่าใหม่ให้แม่ทุกปี
ให้คนที่เรามีความรัก อืม
เพราะว่าแล้วเราจะเห็นเขาจะยิ้มมากๆเลยเขาจะมีความสุขมากกับกุหลาบสีแดงอะไรเงี้ยอย่างใหม่ก็ให้พี่ก้าวอะไรเงี้ยค่ะ อืม
สีอะไรคะพี่ก้าว
ทุกคนเหมือนกันหมดเลยความความรักก็ต้องสีแดงใช่ใช่ใช่
อ๋อ อ่า
แต่ของเล่นที่ทำจากไม้ไม่ต้องให้แม่เนาะ เอาของแม่แพง
เออ
อ่ะ เรื่องอะไรนะ
อ่ะ
วาเลนไทน์ก็ Happy Valentine แฟนๆทุกคนด้วยค่ะ
อ่ะแต่ล่าสุดเราก็เป็นคนกล้าคน
หมดสิบเวลาแล้วนะ
คนเก่งคนเก่งคน
สิบนาที
อ่ะเมื่อกี้เธอบอกต่อ
หนึ่ง
เธอไม่เธอไม่ใช่
ได้
เอาเหรอ
เวลาเธอไม่ใช่
เรา
น้องๆรอ
นาฬิกา
เราไป
เปล่า
อันนั้น
สู้กับ
เราไปสู้กับ
เหล่าแบบเกรียนคีย์บอร์ด
ชาวเกรียนคอมเมนต์
เออที่เขาคอมเมนต์เขารู้ดีว่าเราทำ
เม้นมาเม้นกลับ เออ
เออทั้งทที่เราตอบไปหมด
ตรงไหนบ้าง
อ่ะใช่
แล้วก็ยังจะมา
เราเป็นตัวแม่ที่สามารถกล้าต่อรองแล้ว
แล้วหนูจะแรงเพื่อ
เออ
<laughs> เราเล่นเราเล่น
อ่ะอันนั้นก็คือแบบ
เนี่ยหนูก็ถามตัวเองเหมือนกันพอตอบไปเสร็จก็
เออเออ
<laughs> หนูจะแรงแต่
เออ
อ๋อเหรอ
ที่จริงหนูแต่ที่จริงอ่ะหนูอ่านแล้วอ่ะ
เออ
หนูตอบเลือกตอบคอมเมนต์นะนะหนูตอบด้วยความแบบเหมือนเอ็นดูนะ
เออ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 
หนูไม่ได้ว่าอะไรนะ เพราะว่าหนูแค่รู้สึกว่ามันไม่เคยเห็นเลยอ่ะไม่เคยเห็นใครที่แบบคอมเมนต์มาด้วยความมั่นใจขนาดนี้
มัน <laughs>
มั่นใจจริง
เออ
ๆ
เออ
มั่นใจมากอะไรอย่างเงี้ย
หลวงปู่มั่นเข้าสิงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออ
แค่นั้นเลย
inner ในการพิมพ์อ่ะ
แล้วตอนนั้นไม่ได้โมโหใช่ไหม
เออ feel
หนูไม่โมโห เพราะว่าคอมเมนต์อื่นด่าหนูด่าเยอะกว่านี้อีกไม่ไม่ไม่ถึงเขาด่าหนูนะ
เออ เออ
แบบแต่หนูไม่ได้โมโหจริงๆแต่หนูรู้สึกว่าเขาเขียน detail มาค่อนข้างเยอะว่าอันนี้ต้องทำอันนี้อันนี้ต้องทำอย่างนี้
เขาเรียบเรียงเลยเราทำตรงไหน
อันนี้ต้องทำอย่างนี้ อันนี้ต้องทำอย่างนี้หนูก็เลยแบบโอ้โหพี่มั่นใจมากเลยอะ
เออเออ
เออ
<laughs> จำได้ไหมว่าเราตอบเขาไปว่าไงนะ
รู้ดีกว่าเรา
หนูบอกว่ามั่นใจจากแบบหนูไม่เคยหนูไม่เคยเห็นคนที่ตอบคอมเมนต์ได้มั่นใจขนาดนี้มา
มั่นใจจัง
อ่า
ก่อน
เออ
แล้วก็บอกว่าที่พี่พูดมาหนูไม่ได้ทำเลยจบนะคะอะไรอย่าง
อ่า
เออ
งี้
อ่ะจบขอ
อันนี้คือน้ำเสียงจริงๆใน
ที่เราคิดเราพิมพ์ลงไป
ที่เราคิดในตอนนั้น
ณตอนนี้เป็นอย่างนี้
อ๋อ
อ่ะขอ inner
เออ
แล้วตอนนั้นล่ะแล้วตอนนั้นล่ะเลเวลนั้นยังไงเลเวลนั้นยังไง
นะตอนนั้นที่มันพิมพ์มันเป็นยังไงมันมันมัน การพิมพ์ยังไง
ไม่ได้สิบิวเก่งมากเลยเรา
ไม่ได้ อ๋อ
ไม่
อ่ะ
ได้
มันจะแรงไปใช่ไหม
มันแบบว่า ความอัตราความเร็วมันเร็วไหมคะหรือว่าแบบว่าเอ
เออ
<laughs>
อ
ในการพิมพ์ในการพิมพ์เมื่อเห็นคอมเมนต์นั้น
เอาเอาง่ายๆไม่ได้ไม่ได้โกรธค่ะไม่
อ่าอ่า
อ่า
ได้โกรธอะไรเลย
เออ
สนุกสนุก
สนุกสนุก
อ่า
สนุก
แต่
คำ
สนุก
มือมันไปเอง
แต่เราเราเรารู้สึกยังไงแบบว่า
คิดนานไหม
เราก็อธิบายไปชัดเจนแล้วว่า
เออ
ภาพก็มีแล้ว
ใช่ใช่ใช่
สัมภาษณ์ก็สัมภาษณ์แล้ว
ก็ เอาคือใหม่อะ happy กับตัวเองแล้วใหม่ได้เคลียร์ตัวเองไปเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วใหม่ก็เชื่อว่าคนจำนวนหลายๆกลุ่มเนี่ยหลายๆคนเลยที่เข้าใจผิดเขาเขาเข้าใจดาวีแล้ว
เออ อืม
ใหม่ก็เดี๋ยววานแฟนๆแฟนๆทุกคนนะคะไปช่วยตอบให้หน่อย
บอกเขาหน่อย <laughs> บอกเขาหน่อย
ช่วยตอบแทนหน่อย
เราไม่ตอบแล้วหรอ
ช่วยตอบแทนหน่อย
ดาวิเหนื่อยแล้วดาวิไม่ตอบแล้วนะเรื่องเนี้ยก็ฝากตอบหน่อยได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะจะได้ใหม่เคลียร์ตัวเองไปเรียบร้อยแล้ว
เออ เออ
อ่า
ค่ะแล้วมาดูคอนเทนต์ต่อไปในดาวิกา Channel นะคะว่าจะทำอะไร
เอ
อ่า
ขายของเก่งมากค่ะ
อ่าดาวีแต่ว่ามันก็ยังมีคนแบบว่ามันมีข่าวแล้วแบบว่าที่คลินิกอะไรอย่างเงี้ยคลินิกเอาซิลิ
อ่ะปล่อยปล่อยดาวิ
ค่ะ
โคนทรงแบบเราไปทำอะไรอย่างเงี้ย
เอาเลยเต็มที่อ๋อ
มันมีชื่อรุ่น
เออ
มีชื่อรุ่นดาวิกา
มีชื่อ
มีชื่อรุ่น
ใช่ปะ
รุ่นดาวิกา
ใหม่ดาวิกา
คือถ้าใครอยากจะทำตามดาวิอะไรอะเต็มที่เลยค่ะ
อ่า
เออ
ทำแล้วมีความสุขทำแล้วมีความมั่นใจทำเลยดาวิสนับสนุน
แต่
เออทำดีๆทำดีๆทำไปไปที่ดีๆนะคะอะไร
แต่สิ่งที่
ไปที่ที่ดี
อย่างเงี้ย
ไออย่างที่แบบข่าวล่าสุดมันก็แบบว่าซิลิโคนปลอมไม่ได้มาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยเออมัน
หมายหมายถึงให้หนูช่วยรณรงค์
ไม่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 หมายถึงว่าเขาไปทำแบบเราก็อยากให้แบบเออดูดีๆหน่อย
มันมีข่าวมีข่าว
อ๋อ
นี่นะพี่คนนี้เขาอยู่ในห้าสิบแกนนะ
ไม่บอกหนูว่าเดี๋ยวจ่ายให้โอ้โห
ตอนนี้ทั้ง
ทำได้เนาะแต่ว่าดู
ช่างภาพเวียนหัวกระเทยแล้วรีบถามแล้ว
ใช่ค่ะก็เอ่อเรื่องทำศัลยกรรมอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่สิ่งที่ผิดทำแล้วเนี่ยมันได้เรื่องสุขภาพด้วยอย่างที่บ้านใหม่เนี่ยคุณแม่ทำตา
อืม ค่ะ
เพราะว่ามันเริ่มบล็อกเรื่องการมองเห็นแล้วก็เรื่องการทำแล้วเรื่องของความสวยความงามอย่างเงี้ยค่ะถ้าแฟนๆใหม่อยากทำแล้ว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีงบประมาณที่แบบพอเพียงที่จะทำก็คือทำเลยค่ะเต็มที่เพื่อความสุขเอาเลยค่ะไม่เชียร์ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
คะขอบคุณ
ค่ะดาวิกา
ขอบคุณนะคะ
พี่ๆสวัสดีค่ะ
<laughs>